สบายดีจ้าพี่น้องสบาย
จ้าพี่น้องสวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องลุงป้าว่าทำไมที่กับป้าลุง
อาเด้ออาเด้อ อ่าจามเอ็นเด้อพี่น้องเอาคนละไม้เอาคนละไม้อะ กินจามเอ็นแล้วก็มีตำหมักตองพร้อมให้กินเป็นตำหมักตอง เป็นบ่น้องลุงเอาบ่เขา อืมน้องลูกมากินข้าวแล้วแม่เพิ่นยังบ่ มาถึงเมื่อวานเขาจะเอาข้าวในห้องบ่ นิ้วเอาบ่ นิ้วเอาบ่ข้าวเพียวอ่ะ กินข้าวกับจามเอ็น มีผัก ต้องเข้าไปก่อนเนี่ย
ต้องมากินกับข้าว บักกีตา
เราบ่อยาก ไปก่อน
ขอดูแลหมกก่อน
มันไปละ
ก็แม่แหละ ก็แม่แหละ
ไปไหม ไปเด็กเอา
เขาก็กินแล้วเขาขาด
เอา เอาหยิบให้น้องนุ่งเดินนางนัดลูกเดิน
หมักจาง อืม
เอออะไรผลไม้
เขาจะเอาเลยบอกเขาเด้อ
สบายดีจ้ะพี่น้องเด็กๆหิวเข่าวเด้อพี่น้องเด้อพากันอู้ หัวจุ่มๆเออ กินข้าวแล้วเชิงไหน้องนัดกินข้าวแล้วก่อนลูก เอาข้าวให้น้องคนละปั้นคนปั้นนะ
เขาบอกเอาแล้ว
พอละ
เอาแล้ว ทำแบบนี้
ถึงเอ็นเหมือนกินนนแหละเนาะ แซ่บป่ะพี่เล็ก
แอบเอ้ยนัด
อืม
เอ้ยนัดเอา
หืม
ฮักอันนี้
มันแรงพูดป่ะต้องลงมาพักบ่
บอก
อ้ายเก่งแท้ เบิดแล้วน้องลุง
นัด
อืม
เอาไป ก็บอกเอามา
อืม มันจะเด็กน้อย อืม
เอาเองก็ได้
ใครอิ่มแล้วกินหมักแตง หมัก เพื่อนหมักยังไงเนี่ย
ปากกา
เห็นบ่
กำลังขาว
แมงขาว ไปสิกินเนี่ย
ขอ
น้องลุงเนี่ย ใหม่พี่น้อง เบิ่งทรงนี่สิทอดแม่อ้นแล้วบ่ สิทอดแม่อ้นเลยนะ
ไปทำมันหยาบ
พิม
ไปทำมันหยาบทำไม
มา
หยาบคือกัน
เออแทงตากันเด้อ หามาค่ะ เบิ้งเบิ้งไม่ค่ะ
นั่นขอขอกินอันหนึ่ง
มา
ขออิ่มเลย
เอาขึ้นอะไรนะจับเอา ให้ยิ้มแล้วกินของหวาน อ่ะ อิ่ม ยิ้มเบิ้ลเลยบ่ อิ่มอืมผักแกงเลย น้องลูกอิ่มแล้ว แต่ว่าฮะ ที่ไม่หมักแตงน้องลุงบ่หมักอ่ะ แล้วทับเหนือเด้อ อะไรยังอิ่มแล้วฮะ อ่า อืมครับเอา อืมครับ อิ่มขอแรงบ่เนี่ยลุงอิ่มบ่ขอแรง จ้าเดอิ่มบ่ขอแรง เฮ้ อิ่มบ่ขอแรง
ขออิ่ม
ตะกี้อิ่มบ่ขอแรง
บ่อิ่ม
ไม่เลย อิ่มไม่อิ่มน้องลุงอิ่มแม่น่ะบ่อิ่มเบิดเลยว่ะอิ่มมาจากอะ อิ่มอิ่มจนหอดแรงจนหอดมือเลยบ่เนี่ย
เขาก็อิ่ม
อืม
ตะแรงเหี่ยวต่อไม่ได้กินแต่เช้า
กี่โมง
นี่หมกอีกครั้ง เอามาสิ
กินข้าวตอนเลยกินข้าวเลย
ฮะ
รอแข็งแข็งคือคือแดง
ลุงกัดบอกไปหนีมันนะ เอาพี่น้องเนาะ
ไปอยู่หวังเงินมาแล้ว ไม่มียุงลายนะคะไปเอา
ตัวเอาอย่าง
ไปเอาใบอะ
ตรงไหนก็ครับ
เกี่ยวตีโลกพี่
อุ๊ยลืม
อืมอ่ะ เหลืออะไรหนึ่งพันจะกิน กินแม่
ได้อีกไม่หนึ่งใครเอามา
เอาลองลุงเอาบ่ อิ่มแล้ว อืมแต่คนอิ่ม อืมหมักแรงเบิร์ดแหละให้กินเก่งค่ะ
เอาค่ะ เอาค่ะกับขอ ขอเจ้า
ตอนหนึ่งยังมาเบิร์ดเขาเบิร์ดทีหาตอนนะ อืม แซ่บบ่
ก็
กินหรอก
พอจนเบิร์ดสิบเก้าตอน
แม่นบ่ กินมากะ
ทุเรียนหมด
อืม แซ่บอะไรเนาะ
อาจารย์ทุเรียนหมด
หมดละ
ทุเรียนหมดเลยกินหลาย
แซ่บหมดจานเลยพี่น้อง
ลูกฝาเขาอยู่นี่
อืมพะโล้เด้อพะโล้
เยอะ อันนี้
อืม
ขอบคุณไว้ ทำเกิดหาอะไรกินหลายก็ไม่อะไรกินน้อย หืม เจ้าบอกกินหลายคือกัน
เอาลงเลยค่ะเบิ่งนี้ได้กินสามอัน
อันสองอัน เห็น
สองอ่ะ
เขาเห็นเรากัดกันแล้วก็กัด
เดี๋ยวสิเบิร์ดเนาะ
จะมาอยู่กัดกันแล้วก็พอเราก็กินเบิดเลย
เผื่อสิกินเบิร์ดอะงง
ถ้าเจ็บแขวบ่
เรากินซ่าเราเป็นคนกินซ่า บ่ทันหมู่ทันขู่นะพี่น้องเนาะ
เผ็ดเด้
ใช่ไหม
แขวหมดแหละ
เอ๊ะมันเค็มติดเลย
จะเป็น ลุงจะเป็นอะไรหนาก็เสา
นี่
เออหนาสาว เอาเราจะสามคน ยังมาอยู่ยังมาอยู่
โอ้ยเว้ย
ยังเหลือแต่สามคนนั่นน่ะออกบนแล้วพี่น้อง
พากินมาแกง
หืม
พากินมาแกง
หวานข้าวที่ทำกัน มันน้อยบางแตงเบิดละบ่
มาน้อยมาน้อยของความมาแกงอีก
หมดแล้ว หมดซ้ำพี่น้องเลย
นับไปเลยทอง ต้องเลยร้านหนึ่งบอกกันมาแตง
อืม หมด
เขายังบ่อิ่มเยอะ
หมดก่อนแล้ว
ตัดแตง
ท้องจะไปไหน
อีบละอีโอ้ยมานี่
ยังบอก
เป็นกี่ไลค์กี่ไลค์นายแม่มันเนี่ย
โอ้ยมา คลิปนี้ไอเพงกี้ก็ขอลาไปก่อนอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งในช่อง
น้องนัท Tks
น้องนัท Tks เนเดอร์บ๊ายบาย
บ๊ายบาย